สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ เราจะไปตลาดกันค่ะ ซื้อกับข้าวมาทำนะคะ ทั้งตุนทั้งใส่ตู้เย็น โซเฟอร์พาไปทุกเช้าของวันหยุดนะคะ ผู้ทำอาหารค่ะ แม่บ้านมีหน้าที่ทำอาหารนะคะ อันนี้มาตลาดเช้าค่ะ ดอกสีม่วงๆคือสวยแท้ค่ะ ดอกม่วง ดอกอินทนิลของจังหวัดร้อยเอ็ด เราก็จะมาตลาดร้อยเอ็ดเหมือนกันค่ะ แต่ดอกนี้สวยก็เลยถ่ายให้ชมนะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลย โอ้โห เป็นช่อ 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 สวยค่ะ ดอกไม้สวยมาก อินทนิล แนวเนี้ย ห้าสิบอ่ะ